สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะ เจนอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ สาขาใหญ่นะคะก็คือสาขาที่หนึ่งนั่นเองนะคะ ที่ซอยเสรีไทยนะคะ หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีนะคะ วันนี้ค่ะเจนนะคะจะมารีวิวในส่วนของตัวรถกระบะนะคะ ที่น่าขับอีกหนึ่งรุ่นนะคะ อีกหนึ่งคันเลยนะคะ คันนี้จะเป็นตัว โตโยต้า รีโว่ นะคะ สองจุดสี่ E Plus นะคะ คันนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า นะคะ ราคานะคะอยู่ที่ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้นี่พร้อมลุยมากๆเลยนะคะ พร้อมขึ้นเขานะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะ ภายด้านในแล้วก็ในส่วนของตัวล้อกันดีกว่าค่ะ ว่าน่าสนใจขนาดไหนนะคะ ในส่วนของนะคะ ไฟหน้านะคะ เป็นโปรเจคเตอร์แล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วในส่วนของมีตรงนี้ค่ะ นี่คือสตาร์ทรถแล้วนะคะ อ่า สตาร์ทรถแล้วนะจ๊ะ อ่ามีไฟ daytime ขึ้นนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ มีไฟ daytime พร้อม อ่าด้านล่างเป็นไฟตัดหมอกนะคะ นี่นะคะ กระจังหน้านะคะ เป็นลายรังผึ้งนะคะ หรือว่าจะเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นตัวหน้าหล่อ นะคะ เป็นตัวหน้าหล่อ นี่เลย สวยงาม นะ มาดูล้อกันดีกว่านะคะ ล้อนี่โอ้โห ขึ้นเขาพร้อมขึ้นเขานะ ในส่วนของตัวนี้นะคะ ในส่วนของตัวล้อแล้วก็ยางนะคะ อ่าเจ้าของเดิมนะคะ เปลี่ยนในส่วนของตัวแม็กมานะคะ ก็ไม่ขี้เหร่นะคะ แถมสวยด้วยต่างหากนะคะ เพราะว่ามันเข้ากับในส่วนของสีรถนะคะ ตัวรถมากๆเลย นะซุ้มล้อนะคะ ยังโอเคอยู่เลยนะคะ ไม่มีสนิมนะคะ ยางเนี่ย ตัวในส่วนของตัวยางเนี่ยมันพร้อมลุยเนาะมันพร้อมตะกุยนะคะ มันสามารถ ลุยในส่วนของ อะไรอะพื้นผิวถนนนะคะ ที่ขรุขระนะคะ ก็คันนี้นี่ขึ้นเขานะคะ ไปเขาค้อเที่ยวเขาค้อหรือว่าขึ้นตามดอยนะคะ เหมาะสมมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ ก็เป็นตัวรีโวนะคันนี้เป็นตัว Prerunner เนาะ สี่ประตูด้วยนะคะ
สองใบเลยนะสองใบเลย
นี่นะคะแอร์เย็นเพลงเพราะนะคะ ตัวนี้ไม่ใช่ตัวล็อกโคนะคะ เป็นตัวอ่าเป็นตัว Prerunner นะคะสี่ประตูตัว ตัว สองจุดสี่ E Plus เนาะ อ่าเลขไมล์นะคะ เดี๋ยวไปดูฝั่งโน้นนะได้ไปเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ คันนี้ขับง่ายเลย
ที่นี่วิทยุเสียงสันติเอ
ภายด้านในนะคะเป็นเบาะผ้านะ
เอ็ม แปดสามเจ็ดกิโลเฮิรตซ์ตลอด ยี่สิบสี่ชั่วโมง
อ๋อโครงสร้างเดิมนะคะ body เดิม
สู่การปฏิบัติ
โครงสร้างบอของโครงสร้างเดิม body เดิมนะคะไม่มีชนหนักนะคะฟิล์มนี้ติดมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ
ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงเสียงสันติ ส่งกระจายเสียงในระบบ เอ เอ็มความถี่แปดร้อยสามสิบเจ็ดกิโลเฮิรตซ์สำนักงานกสทช
ฟิล์มติดมาให้แล้วเรียบร้อย นะคะก็ ในห้องของผู้โดยสารนะคะตอนที่สองก็นั่งสบายเลยนะคันนี้
ออกอากาศทุกวันตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง เข้าใจเข้าถึงพัฒนา เรียนรู้สู่การปฏิบัติ
พรมนะคะมีทุกจุดนะ
สถานีความรู้
อ่าได้เป็นสีดำนะคะ อันนี้ก็คือล้างยังไม่แบบว่าคืออย่างที่จะบอกเนาะรถเข้าใหม่ยังไม่ได้ทำความสะอาดแบบยังไม่ได้ชงแบบเต็มรูปแบบนะคะ ก็มีค่ะมีส่วนของอันนี้คือเลอะเฉยๆนะคะ ไม่ได้เป็นตัว แบบขูดนะคะ มีภายด้านหลังนะคะ ก็ อ่าพร้อมอันนี้นี่ ถ้าถ้าเห็นไอตัวกันชนแบบนี้นะคะ ก็นึกถึงเอาไว้ลากเจ็ตสกีนะคะ อันนี้ <laughs> อ่านะคะ ไฟท้ายนะคะ ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ สัญลักษณ์ Hilux นะคะ รีโวตัว E นะคะ ชัดเจนเลยนะคะ คันนี้มีกล้องถอยให้ด้วยนะคะ ไฟเบรกดวงที่สาม นี่ค่ะ นี่คือเจนสตาร์ทรถไว้รอแล้วนะคะคันนี้
เอ็มหนึ่งร้อยสี่จุดห้าเมกะเฮิรตซ์
เดี๋ยวขออนุญาตนะคะเอา
พื้นที่รับฟัง
เอาแผ่นปูนะคะที่ปูกับพื้น
คลองสามวามีนบุรีหนองจอกบางชัน
มาขึ้นรถกันดีกว่า
ห้าคลื่นเพื่อสุขภาพเอฟเอ็มหนึ่งร้อยสี่จุดห้าเมกะเฮิรตซ์
อึ๊บ อ่าคันนี้มีกล้องถอยเนาะหน้าจอเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะเดี๋ยวมาดู
สี่ ฝั่งธนบุรี
เลขไมล์
ยักษ์ใหญ่ทุ่งครุเจริญกรุง
จ้ะ นี่นะคะเลขไมล์อยู่ที่เก้าหมื่นเจ็ดพันกิโล
หก คลื่นเสียงอิสลามเอฟเอ็มหนึ่งร้อยสี่จุดสองห้าเมกะเฮิรตซ์
อ่าคันนี้นะคะ เลขไมล์อยู่ที่เก้าหมื่นเจ็ดพันกิโล
พื้นที่รับฟัง อ่อนนุชพัฒนาการ
เกียร์ออโต้นะคะ
เจ็ด คลื่น Southern Radio
แอร์เย็นนะคะ
เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้าเมกะเฮิรตซ์
โอ้ยสวยมากเลยนะภายด้านในพอเข้ามานั่งแล้วรู้สึกแบบว่า
พื้นที่รับฟัง หาดใหญ่จังหวัดสงขลา
มันมันมันนั่งสบายนะ
แปด คลื่นบางแสนเรดิโอ
มันตัวเบาะนะคะ มัน slope เข้ากับตัว body ของของคนนะของเราอะนะคะ
เอฟ เอ็มเก้าสิบเก้าเมกะเฮิรตซ์จังหวัด ออกอากาศจากหมู่บ้านเคที
นี่มีอะไรน่าเล่นบ้างเอ่ย
กรีนวิวมิตรไมตรีสิบทับหนึ่งเขตหนองจอกกรุงเทพ
ลองกดดูซิ ตั้งค่าตัวรถอ๋อเชื่อมต่อก็อย่างที่บอกเนาะคันนี้เป็นตัว
ขอเชิญพี่น้องร่วมบริจาค
พวงมาลัยนะคะ multifunction นะคะเชื่อมต่อบลูทูธบลูทูธอะไรนะคะได้หมดเลยนะคะ
ค่าใช้จ่ายของสถานี ผ่านธนาคารกสิกรไทย สาขาอ่อนนุชสามสิบเก้า
มีกล้องถอย ปรึ้งอ่าอันนี้นะคะกล้องถอย
แปดสี่เก้าสามเก้าเก้าเก้าเลขที่บัญชี
โอเคก็เดี๋ยวมาทวนกันอีกหนึ่งรอบนะคะ
ศูนย์หกเก้า แปดสี่เก้าสามเก้าเก้าเก้า
คันนี้นะคะโตโยโตตัว
ที่บัญชี
<laughs> ตัวโตโยต้าโอ้ยแอร์มันก็เย็นไปนะเดี๋ยวเดี๋ยวเบาแอร์ก่อน
ติดต่องาน รายการ
แป๊บนึงนะคะแป๊บนึง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ขออนุญาตเพราะว่า
เก้าหนึ่งห้าสามเจ็ดแปดหก
แอร์แรงไปนิดนึง ค่ะคันนี้นะคะเป็นตัว Toyota Revo สองจุดสี่ E
ศูนย์แปดหนึ่งเก้าหนึ่งห้า สามเจ็ดแปดหก
Plus นะคะปี
ไอ ดีไลน์ on air เจ็ดแปดหก
สองพันสิบเก้าราคาอยู่ที่ หกแสน หกหมื่นเก้าพันบาทนะคะ
ห้องอาหารสุไบดาโภชนาขอเรียนเชิญทุกท่านร่วมรับฟังการบรรยายศาสนธรรม
กับเลขไมล์อยู่ที่แค่เก้าหมื่นเจ็ดพันกว่ากิโลเท่านั้นนะคะเก้าหมื่นเจ็ดพัน กว่ากิโลนะคะ
ให้ความรู้ประจำเดือนพฤศจิกายน
คันนี้นะคะถ้าคิดแบบมาตัวเลขกลมๆนะคะง่ายๆก็จะผ่อนอยู่ที่
โดยอาจารย์อับดุลลอฮ์สุไลหมัดและอาจารย์อับดุลฮากีมมังเดซะในหัวข้อ
เริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่น นะคะสองพันบาท
ดื่มจะลงรูแยะ ในวันพฤหัสบดีที่
หมื่นสอง นะคะแปดสิบสี่งวดไปเลยนะคะ
ยี่สิบเก้าธันวาคม
ก็นะทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ
เวลาหลังละหมาดอิชาเป็นต้นไปณห้องจัดเลี้ยงซุไบดาโภชนา
เครดิตดีนะคันนี้จัดได้ยอดอยู่แล้วนะฟรีดาวน์นะคะเอา
ซอยหมู่บ้านกรีนลีฟคูขวาง
นำค่าดำเนินการนะคะนำค่าประกันเนี่ยไปรวมกับในยอดจัด
มีอาหารเครื่องดื่มบริการตลอดการบรรยาย สอบถามโทร ศูนย์แปดหนึ่งห้าเจ็ดหกห้าสามแปดแปดศูนย์แปดหนึ่งห้าเจ็ดหก
สามารถ รวมเข้าไปในยอดจัดได้เลยนะคะ เพราะหนึ่งเลยคันนี้นะคะ เป็นตัว
ห้าสาม
แบรนด์หลักนะคะ
แปดฮัจญีอับดุลกอเดรอรุณพูนทรัพย์
คันนี้
ขอเชิญทุกท่านร่วมงานรวมน้ำใจสู่นูรุ่นกุรอาน
คันนี้เป็นแบรนด์หลัก
ครั้งที่ยี่สิบ
นี่นี่นี่เดี๋ยวลบอ่าโอเคลดเสียง คันนี้นะคะจัดได้ยอดนะคะ อย่างที่เจบอกเนาะเป็นแบรนด์หลักนะคะ แล้วก็จัดได้ยอดนะคะ แล้วก็เป็นปีที่เป็นรถปีสิบเก้าด้วยนะคะ จัดได้ยอดล้นๆแน่นอนนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะ เครดิตดีนะคะฟรีดาวน์นะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าไม่มีเปลี่ยนแปลงนะ หรือว่าถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจก็ทักมาสอบถามเจนก่อนก็ได้นะคะ ว่าดอกเบี้ยเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ ในส่วนของปีหน้าก็ก็เดี๋ยวมาคุยกันได้นะคะ อยู่ต่างจังหวัดก็ออกรถได้นะคะ เรื่องนี้ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะ ทักเจนมาได้เลยนะ เดี๋ยวเจนเดี๋ยวเจนนะคะ จะทิ้งลิงก์ในส่วนของ ไลน์นะไว้ด้านล่างนะคะ ใต้คลิปเลยนะคะ หรือว่าจะโทรเป็นเบอร์ ศูนย์ หก ห้า หก สาม หนึ่ง ห้า สี่ ห้า หนึ่ง ก็ได้ค่ะ ก็อ่า วันนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ <laughs> อ่าจบง่ายๆเลยนะ วันนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กด ซับสไครบ์ ให้ด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า